139 บาท
เฮ้ยอร่อย
จริงเหรอ เอาเลยจ้า ตอนนี้อันนี้คือแดกเบาๆ
ก็โมจิ แดกของ
เบาๆเมื่อกี้กลัวอิ่มเดี๋ยวกลัวตอนเย็นบุฟเฟ่กินไม่ไหวมึงตอแหลปะเนี่ยคลิปเนี้ย
จริง
นี่วันนี้เรามาลองกินด้งของที่ไหนนะ วันนี้เราอยู่กันที่
Donki
Donki นะฮะกับ นางน้ำ ชนีอินดี้ของเราเหมือนเดิมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะให้นางลอง ชิมด้งที่เราสั่งมา
ก็
อันนี้คือกินแบบว่ากินเปรยๆไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะ
นะคะ
อะไรวะ เราจะอะไรวะ เราจะไปกินบุฟเฟ่
กลัวกินแบบไม่สวยแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะกินทานต่อไม่ได้ <laughs> ทานด้วยไม่ได้
อันนี้เราสั่งเป็นด้งอะไรเนี่ย แซลมอนด้ง อ้าว แดกแล้วไม่รอเลย
ก็ อาหารญี่ปุ่นอะ
ด้งอันนี้ราคาเดี๋ยวก่อน
No.
139 บาท
แต่เพิ่ม
Okay.
แต่
ท็อปปิ้ง
ชะนีอินดี้ของเรา เพราะด้วยความที่มันอินดี้ มันเพิ่มอูนิมาอีก 299 บาท แพงกว่าข้าวอีก อีเวนไหนลองกินซิเธออยากกินนะกินหนา
เฮ้ยอร่อย
จริงเหรอคาวไหม
ไม่คาว
ไม่คาว
ดีอ่ะ
อันนี้ของร้านอะไรวะลืมแล้วอ่ะเทปันนะฮะ
เทปัน
อยู่ในส่วนของชั้นหนึ่งของ Donki เนาะ อยู่ในชั้นหนึ่งของ Donki นะครับ แล้วก็อยู่ข้างล่างด้านโซนอาหารนะฮะ โซน food นะครับ ไม่ใช่อยู่ข้างบนนะ เมื่อกี้เราไปเดินหาข้างบนมาเราโง่นะครับ ให้กิน กิน
ดีมาก
จริงเหรอ อร่อยจริงปะเนี่ย มึงตอแหลปะเนี่ยคลิปเนี้ย
จริง
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวอาจจะลาไปกินก่อนนะฮะ แล้วไหนน้ำนะอีน้ำ
ไม่เดี๋ยวเราจะไปกิน nana Green Tea ค่ะเป็นแบรนด์ชาเขียวของญี่ปุ่นที่เพิ่งมาเปิดที่นี่
วันนี้ให้มันพาตะลุยกิน Donki แล้วกันนะครับ โอเค นี่กินนี่ นี่เราเข้ามาร้านนานา นะ
นี่เราสั่งขนมแต่เราจะ วันนี้เราคงไม่ไหวกับขนมอะค่ะ
ไม่ไหวแล้วนะขนมอ่ะ
เด้อ
เมื่อกี้สั่งอะไรไปไหนเล่ามีอะไรบ้าง
จำชื่อเมนูไม่ได้ มัทฉะ green tea เปเป้แล้วก็มีไอติม soft serve อยู่ในนั้นด้วยเป็นไอติมชาเขียวแล้วก็โมจิ
อันนี้คือแดกเบาๆ
แต่ของ
เบาๆเมื่อกี้กลัวอิ่มเดี๋ยวกลัวตอนเย็นบุฟเฟ่กินไม่ไหวเด็กเบาๆเด็กเบาๆ
มาไหนๆมาแล้ว
มี soft serve ด้วยดอก
ป้า
ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้แล้วจะเป็นยังไงนะจ๊ะเดี๋ยวน้องน้ำจะเป็นคนรีวิวนะจ๊ะวันนี้
เฮ้ยอันนี้อันดับหนึ่งเขาบอกว่าเขาว่ากันมานะ
ว่า เออ
ว่าเป็นแบบเหมือนร้านชาเขียวอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น
โอ้
ก็ต้องมาแดกปะ
เขาอะใครอีดอกเขาอะใคร
เขา ไม่รู้เหมือนกัน
มาแล้วเมนูของนาง เอาเลยจ้าตอนนี้ เดี๋ยวเราจะให้น้ำได้
อ่ะกูเป็นคนใจดีกูป้อนมึงก่อนเพราะกูไม่ชอบกิน
ใช่ไม่ กูไม่เอา
ไม่กูไม่ชอบกินโมจิ
อะไรอ่ะ
โมจิอ่ะ
ก็ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
เราสั่งหวานน้อยนะ
อันนี้สั่งหวานน้อยเป็นยังไงบ้าง
เข้มข้นมาก
เข้มข้นมาก
ลองกินดู
อะไรวะ
สั่งได้ปะ
ขมดี ไม่ชอบเราชอบหวานๆแบบไทย
อืม ไอติมอร่อย
แล้วโมจิเป็นยังไงโมจิเป็นไงเมื่อกี้มึงกินโมจิไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อยากวันหนึ่ง
เออแต่ละ
ไม่เป็นคนไม่ชอบกินโมจิก็เลยแบบไม่รู้ว่าอร่อยแบบมันเป็นแบบไหนแต่ไอติมโอเค
อะไรไม่รู้
ของผม
โอเค เอาสรุปว่าเมนูนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับการอยากกินครั้งนี้
อร่อยนะ
อร่อยใช่ไหม ก็แนะนำคนมาลองแล้วกันเนาะถ้าใครอยากรู้อันนี้เป็นหวานน้อยเพราะว่า เพื่อนเรากลัวอ้วน
พูดอ่ะก็คือ ได้ความชาเขียวอะปะ
นั่นแหละนะครับก็ลองมากินดูแล้วกันนะฮะกับnana' greentea นะครับ
น่ารักมาก อ๋อนี่ไงข้างในเป็นแบบนี้
เมื่อกี้เขาลุมอะไรกันวะซึ่งมันไม่มีส้นตีนอะไรเลยเนี่ย
ชีสเค้ก โฮฮากิ โมจิแล้วก็ถั่วแดง แต่มันก็แค่แป้งเองเว้ยมึงไม่เข้าใจอะไรแดก
ใช่มันเป็นแป้งก็แป้งห่อไข่อะไรนะแป้งห่อถั่วห่อแป้งญี่ปุ่นเขากินกันแค่นี้แหละ ดูอาหารดีกว่า
คืออะไรวะ
เขาถึงอายุยืนยาวไงสัตว์
อีสานแป้งอ้วนป้า ขาวด้วยไม่ดีหรอก
แป้งเป็นอาหารที่ทำให้เราอิ่มไง
ไม่มันต้องแบบกินแบบบ้านเราเป็นข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ย ไส้ญี่ปุ่น
ปั้นหน้าต่างๆ
จิ ตัด
นี่ซูชิเมื่อกี้ที่กูตื่นเต้นอยู่ไหนวะอันนี้เหรอ
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะ หมดแล้วมั้ง
เออไอแซลมอนอันนั้นมันหมดไปแล้วอ่ะ
แสดงว่าอร่อยว่ะ
ไอที่มัน burn แล้วอ่ะ
คืออันนี้นะคะ
หนูตื่นเต้นมากกับเนื้อไหนโชซีไหนโชซี
ดูสิดูลายสิ
เอาวะ
โอ้ยหินอ่อนสุด
อะไรสวยมาก
ๆ1,500เบาๆ
1,500เบาๆ เท่าไหร่นะขีดละ759 บาท1,500เบาๆก็2 ขีด
700เธอ
เท่าไหร่นะ
700
700 บาท
699น่ะ
699
เธอคือไม่ได้คือถ้าแบบกลับบ้านเลยเราก็จะซื้อแบบ
อะไรนะ
ถ้าแบบกลับบ้านเลยเราก็จะซื้อนั้น เราต้องไปตัดผม
อีกเยอะอ่ะอีกเยอะอีกเยอะเรายังอีกเยอะ
แล้วก็จะนี่ไง
นี่เพิ่งเริ่มวัน
ใช่ไหมที่แบบเป็นยากินิคุ
ไหนเออไหนดูสิ
ในวันที่ เนื้อในวันที่ต้องร่างกายต้องการเนื้อเราก็ต้องควรมาเว้ย
สวย ในวันที่ร่างกายต้องการเนื้อจ้ะเนี่ย
เนื้อ
สวยสวยเนื้อสวยเนื้อสวยจริง แต่อย่างว่าแหละเพื่อนเราขายเนื้ออยู่เพื่อนเราก็จะบอกว่า ถ้าเป็นให้ไปที่อีตรงขายส่งเนื้อจะถูกกว่านี้แล้วก็สวยกว่านี้ อันนี้ยังไม่ได้สวยมากเท่าไหร่
แต่ยังทำชาบูได้เลยอ่ะ
เออสวยเนาะ
สวยมาก
หยิบเลยเออ ไปหมดแล้วมั้ง หมดแล้วแหละไปเถอะ ทำลากันไปกับ Donki วันนี้นะครับไม่มีอะไรเลยวันนี้นะฮะมาทริปแรกเฉยๆนะครับสวัสดี